สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ <coughs> สิบแปด สิงหาคมนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังรายละเอียดยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ คลิปเมื่อกี้ก็เป็นนะที่อัดทองคำนะครับ ก็คอแห้งนะนะครับ เอ่อ ก่อนจะไปก่อนที่จะไปเข้าเรื่องเนี่ย ขอ ขอแจ้งเรียนแจ้งนิดนึงนะครับ เผื่อ เผื่อมีเพื่อนๆที่ไม่ได้ดูคลิปทองคำใช่ไหมก็เดี๋ยวแจ้งในคลิปนี้ด้วยว่าช่วงนี้นะครับ อ่า เวลาลงคลิปอาจจะ นัวๆนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ตารางผมก็รวนๆนะ <laughs> อาจจะเป็นไปประมาณเดือนเดือนกว่าๆเลยนะครับ มันฟิกเวลาไม่ได้ด้วยนะครับ ก็เลยจะแจ้งอย่างนี้ว่า อ่า ปกติผมจะลงประมาณ แปดโมง เก้าโมง สิบโมง ไม่เกินนั้นใช่ไหม สายๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆแบบ สิบโมงแล้วยังไม่เจอคลิปเนี่ยนะครับ แปลว่าผมจะมาลงอีกทีนึงก็เนี่ยประมาณเนี้ยเที่ยงๆนะครับ เพราะว่าอ่ามันจะมีสองเวลาที่ที่ผมไม่สามารถฟิกได้นะ ช่วงอาจจะว่างช่วงเช้าหรืออาจจะมาว่างอีกทีหนึ่งประมาณเที่ยงๆประมาณเนี้ยนะครับ ก็ยังไงก็อ่าฝากเพื่อนๆติดตามกันต่อไปแล้วกันนะ อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะครับ ก็อดทนหน่อยนะครับ เดี๋ยวประมาณน่าจะเดือนเดือนกว่าๆประมาณเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะครับผม อ่ะนะครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับอ่า Bitcoin นะครับ ในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมานี่ก็เริ่มทยอยปรับตัวลงมาเรื่อยๆ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเนาะเอ่อเมื่อวานเมื่อวันซืนนะครับ เมื่อวันซืนมีการปิดลบลงมาตรงเนี้ย ก่อนหน้าเนี่ย สองวันก่อนหน้ามันเป็นลักษณะของการพักตัวนะครับ ถึงแม้จะมีแรงขายเข้ามาภายในวัน แต่มันก็มีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปปิดเป็นแท่งพักตัวอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้น่าห่วงเท่าไหร่ แต่ว่าก็เป็นแค่บ่งบอกถึงความอ่อนแรงของวอลุ่มในฝั่งแรงซื้อนิดหน่อยนะครับ แต่ยังพอมีลุ้นไปอยู่ แต่ว่าพอตั้งแต่เมื่อวันซืนที่เริ่มปิดลบลงมาเป็นเริ่มมีแรงขายรวมกันสามวันเนี่ยนะครับ เป็นประมาณสัดส่วนประมาณครึ่งนึงของของแรงซื้อที่เข้ามาช่วงก่อนหน้าเนี่ย ก็เลยทำให้มีแนวโน้มที่เริ่มอาจจะ ย่อพักตัวลงมาอาจจะไปปรับฐาน ซึ่งซึ่งผมผมยังมองตรงนี้เป็นหลักอยู่ก็คือแนวรับนะครับในภาพใหญ่ที่มีนัยสำคัญก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นโดยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามันลงอะไรก็ไม่ได้ถือว่าน่ากลัวอะไรมากเท่าไหร่นะครับอ่ามันอาจจะลงมาปรับฐานตรงนี้นะครับ ซึ่งอ่าไปดูในตัว เอ็ม เอ ซี ดี กับ อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame Day เนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้เริ่มมีการสะสม Divergence ในภาพใหญ่ขึ้นมามากขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ อ่าหลังจากที่ก่อนหน้าเราเจอกันแค่ในหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงอ่ะตอนนี้เริ่มเริ่มมี Time Frame Day เริ่มสะสมมาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เริ่มบ่งบอกถึงความอ่อนแรงของ volume ในฝั่งแรงซื้อในในภาพรวมในระยะกลางถึงระยะยาวมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ช่วงนี้ถ้ามันปิดลบมาเรื่อยๆก็อาจจะมีแนวโน้มที่อาจจะลงมาปรับฐานตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นแนวรับที่เคยเป็นแนวต้านก่อนหน้าที่เคยแบบต้านกันมาแบบแข็งๆเลยนะ เพราะฉะนั้นก็คาดหวังว่าพอเปลี่ยนมาเป็นแนวรับเนี่ยก็จะทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ย ใครที่จะเข้าช่วงนี้ก็รอก่อนก็ได้นะครับอาอาจจะอาจจะรอเข้าตอนที่มันลงมามาทดสอบตรงแนวรับนะครับแต่ว่าเวลารอเข้าไม่ใช่แบบรอแบบลงมาแท่งแดงๆพอถึงปุ๊บเข้าเลยนะ ลงมานะครับให้มันมี price action หน่อยอย่างเช่นลงมาเป็นแท่งแดงลงมา test แล้วมีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาปิดเขียวๆ เออเราค่อยเราค่อยทยอยแบ่งไม้ซื้อนะครับไม่ใช่ว่าแบบเข้าตอนที่มันแดงๆเนี่ยเหมือนเอามือไปรับมีดนะเข้าตอนที่แบบมันเริ่มแบบพายุฝนลมเริ่มสงบอะไรเงี้ยเริ่มแบบเห็นท้องฟ้าแจ่มใสเราค่อยเริ่มทยอยเข้านะครับประมาณนั้นหรือถ้ากลัวแบบว่าเอ้ยมันอาจจะไม่ลงลงไปไม่ถึงเนี่ยเกิดมันเกิดมัน rebound กลับแบบช่วงนี้ทำไงนะครับก็แบ่งไม้ได้นะครับใช้ไม้เล็กๆไปก่อนช่วงนี้ถ้าเข้าช่วงนี้แบ่งไม้เล็กๆทยอยซื้อไปก่อนก็ได้แล้วถ้ามันขึ้นกลับขึ้นไปจริงนะครับในภาพใหญ่เราค่อยหาเติมเติมไม้ไปเรื่อยๆได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าก็ดูช่วงดูสัดส่วนของของการการแบ่งไม้ให้ดีๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าอ่าพอเฉลี่ยต้นทุนรวมกันทุกไม้แล้วเนี่ยมันเป็นจุดต้นทุนที่สูงเกินไปอะไรเกินไปแบบได้จุดเข้าที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้อ่าเราถือออเดอร์ลำบากเวลามันเจอความผันผวนของราคานะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่า <coughs> อ่าถ้ารอไม่ไหวก็แบ่งเข้าไปสักไม้หนึ่งแก้คันก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ test ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับโดยรวมจากการปิดลบต่อเนื่องจากเมื่อวานเมื่อวานกับเมื่อวันซืนเนี่ยยังทำให้ภาพรวมยังมีแนวโน้มที่อาจจะปรับตัวลงมาทดสอบบริเวณแนวรับในภาพใหญ่ตรงนี้ได้อยู่นะที่ สี่หมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของการย่อพักตัวไปก่อนแต่ถ้าวันนี้มีการปิดบวกขึ้นมา cover แท่งเมื่อวานได้นะครับแปลว่าระยะสั้นอาจจะเริ่มมีแนวรับอ่าเป็นการฟอร์มตัวแนวรับขึ้นมาอยู่แถวๆประมาณ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรประมาณเนี้ยนะก็ถ้าวันนี้ปิดบวกนะนะครับอาจจะมีแนวรับอ่าร่วมในระยะสั้นฟอร์มตัวขึ้นมาใหม่นะครับแต่ถ้ามันปิดลบก็แปลว่ายังมีแนวโน้มที่จะลงไปต่อนั่นแหละนะครับก็น้ำหนักนะครับยังให้ระวังเรื่องของการปรับตัวลงไปต่อก่อนนะครับนอกจากว่าวันนี้ปิดบวกเต็มแท่งเมื่อวานได้เนี่ยนะครับก็ค่อยมองว่าระยะสั้นเริ่มมีโอกาสฟื้นกลับขึ้นไปต่อได้นะครับประมาณนี้นะก็อันนี้ก็เป็นมุมมองภาพรวม Bitcoin ประจำวันนี้นะครับแต่ภาพใหญ่ถึงแม้ว่าจะลงไป test แบบ สี่หมื่นสองพัน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ยก็ไม่ได้น่ากังวลมากอาจจะเป็นเราก็ตีว่าเป็นการ correction ในระยะกลางเพื่อปรับฐานไปต่อได้แต่ถ้าหลุดไปต่ำกว่า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อันนี้อาจจะต้องถอยออกมาทั้งหมดก่อนนะครับ ประมาณนี้ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ